สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับ 6 วัดสวยงามน่าเที่ยวในประเทศไทยกันเลย จะมีวัดอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ 1. วัดโนนกุ่ม วัดโนนกุ่ม หรือวัดหลวงพ่อโท หรือที่มีการเรียกติดปากกันว่า วัดสรพงษ์ตั้งอยู่ติดกับถนนมิตรภาพ อำเภอสีคิ้ว เป็นวัดที่ประดิษฐานรูปหล่อทองเหลืองรมดำ ซึ่งนั่นก็คือหลวงพ่อโท หรือสมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสี ซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกกันเลยทีเดียว ซึ่งมีผู้ที่ก่อตั้งวัดเนินกุ่ม คือ คุณสรพงษ์ชาตรี ซึ่งแต่เดิมนั้นวัดโนนกุ่ม มีการก่อตั้งเมื่อปี 2459 และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี 2465 และยังคงมีเสนาสนะเก่าแก่ที่ยังคงเหลืออยู่ภายในวัด นั่นก็คือ อุโบสถมหาอุดซึ่งเป็นโบสถ์เก่าแก่ที่มีอายุกว่า 104 ปี และเจดีย์อุปัชฌาย์ซิน โดยมีเจ้าอาวาสวัดรูปแรกเป็นคนสร้างวัดขึ้น ซึ่งภายในเจดีย์ยังประดิษฐานพระอุรังกธาตุที่มีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุหน้าอกของพระพุทธเจ้าไว้อีกด้วย และยังพระพุทธรูปไม้มงคลปางประจำวันอีกด้วยค่ะ 2. พระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศ แห่งวัดทางสาย พระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศนั้น ตั้งอยู่ในพื้นที่ของวัดทางสาย บนยอดเขาธงชัย ในอำเภอบางสะพาน ใกล้กับหาดบ้านกรูด ได้สร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช รัชกาลที่ 9 เนื่องในวโรกาสที่พระองค์ทรงครองราชย์เป็นปีที่ 50 นั่นเอง และในครั้งนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 ได้ให้หม่อมราชวงศ์มิตรารุณ เกษมศรีซึ่งเป็นนายช่างสถาปนิกประจำสำนักพระราชวัง เป็นผู้ออกแบบพระมหาธาตุเจดีย์อีกด้วย จึงทำให้พระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศที่เห็นอยู่นั้นมีสถาปัตยกรรมไทยแบบกรุงรัตนโกสินทร์ที่วิจิตรงดงาม โดยมีตัวลักษณะเป็นอาคารหลังเดียวขนาดใหญ่ กว้างด้านละ 50 เมตร สูง 50 เมตร ซึ่งสื่อถึงการครองราชย์ครบ 50 ปี ตัวอาคารประกอบด้วยหมู่เจดีย์ 9 องค์ สื่อถึงรัชกาลที่ 9 โดยมีเจดีย์ประธานองค์ใหญ่อยู่ตรงกลาง ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุวางในบุษบกใต้โดมของอาคาร เจดีย์ประธานล้อมรอบด้วยเจดีย์รายทั้ง 4 ทิศรวมทั้งสิ้น 8 องค์ซึ่งใช้ศิลปทรงลังกากันเลยทีเดียว 3. หลวงพ่อชินประธานพร วัดถ้ำเสือ เดิมทีนั้นวัดถ้ำเสือได้เริ่มการก่อสร้างหรือการวางแผนเรื่องเมื่อวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 พุทธศักราช 2516 และได้มีการสร้างหลวงพ่อชินประธานพร ที่มีขนาดสูงถึง9 วา 9 นิ้วและมีหน้าตักที่กว้างถึง5 วา 3 ศอก 9 นิ้วซึ่งนับได้ว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะที่งดงามเป็นอย่างมาก ซึ่งมีลักษณะประทับอยู่ในพระอิริยาบถนั่งขัดสมาธิปางประธานพร ซึ่งพระหัตถ์ขวาได้มีการยกขึ้นระดับพระอุระ ปลายนิ้วชี้กับนิ้วโป้งจรดกัน กลางฝ่ามือมีดอกไม้ พระหัตถ์ซ้ายหงายมือวางบนพระเพลาหรือตัก และปลายนิ้วชี้กับนิ้วโป้งจรดกัน และกลางฝ่ามือมีรูปวงล้อธรรมจักร รอบองค์พระมีเรือนแก้วครอบลักษณะเดียวกับพระพุทธชินราช ลักษณะองค์พระประดับ กระเบื้องสีทอง สุอราม และรอบนอกมีซุ้มครอบองค์พระทั้งองค์ไว้อีกชั้นหนึ่ง นับได้ว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะงดงามเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งวัดถ้ำเสือแห่งนี้ตั้งอยู่บนเนินเขา ในตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง ซึ่งเป็นอำเภอที่อยู่ก่อนถึงตัวเมืองกาญจนบุรี ซึ่งแต่เดิมนั้นเป็นเพียงสำนักสงฆ์เล็กๆที่อยู่ในบริเวณถ้ำเสือด้านล่างริมเนินเขา ต่อมาได้ แรงศรัทธาจากชาวบ้าน ร่วมกันสร้างและบูรณะ จนกลายเป็นวัดที่ใหญ่โต และมีความวิจิตรงดงามดังกล่าวค่ะ 4. พระอาจนะ วัดศรีชุม เริ่มแรกเราต้องย้อนรอยไปถึงอดีตที่ยิ่งใหญ่ของแหล่งมรดกโลกในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยที่ยังคงหลงเหลือโบราณสถานที่ปรากฏให้เห็นถึงงานพุทธศิลป์ที่มีความงดงามอยู่มากมาย และวัดที่เราจะกล่าวถึงแห่งนี้ก็คือ วัดศรีชุม วัดศรีชุมนั้นตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเขตกำแพงเมืองใกล้ๆกับประตูศาหลวงทางทิศเหนือ และชื่อของวัดศรีชุมนั้นจากข้อมูลส่วนใหญ่มีการระบุว่ามาจากคำว่าสลีชุม คำว่าสลี เป็นคำโบราณหมายถึงต้นโพ ต่อมาภายหลังคำว่าสลีได้เรียกขานเป็นสี ดังนั้นคำว่าสีชุม จึงหมายถึงดงของต้นโพ ซึ่งในปัจจุบันนั้นวัดศรีชุมหลงเหลือให้เห็นเพียงอาคารที่สำคัญอยู่เพียงหนึ่งเดียว คืออาคารพระมณฑปซึ่งเป็นอาคารที่เรียกว่าปฏิมาคระสร้างตามคติความเชื่อสมัยสุโขทัยที่ไม่ได้ต้องการใช้เป็นที่ประกอบพิธีทางศาสนาเหมือนโดดในสมัยปัจจุบัน หากแต่สร้างขึ้นเพื่อเป็นการจำลอง พระคันธกุฎีหรือกุฏิที่ประทับขององค์พระพุทธเจ้าในสมัยพุทธกาลซึ่งมีความสำคัญเปรียบได้ดังกับองค์เจดีย์ประธานที่เป็นดังตัวแทนของพระพุทธองค์ อย่างไรก็ตามพระมณฑปดังกล่าวนั้นเป็นที่ประดิษฐาน พระอาจนะ พระประธานองค์โตที่เป็นไฮไลท์สำคัญของวัดศรีชุมกันเลย และถือเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของเมืองมรดกโลกสุโขทัย และคำว่า พระอาจนะ แปลว่าผู้ไม่หวั่นไหว เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่ หน้าตักกว้าง 11.30 เมตร และมีความสูงถึง 15 เมตร ซึ่งพุทธลักษณะงดงามเป็นอย่างมาก 5. วัดพระธาตุลำปางหลวง วัดพระธาตุลำปางหลวงนี้ มีจุดที่น่าสนใจอยู่ที่องค์พระธาตุลำปางหลวง ซึ่งภายในวัดจะประกอบไปด้วย วิหารหลวง ที่อยู่ทิศเหนือขององค์พระธาตุ วิหารเล็กที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกัน คือ วิหารน้ำแต้มและวิหารต้นแก้ว และด้านตะวันตกขององค์พระธาตุประกอบด้วย วิหารละโว และหอพระพุทธบาท ด้านใต้มีวิหารพระพุทธและอุโบสถ ซึ่งทั้งหมดนี้จะอยู่ภายใต้แนวกำแพงแก้วทั้งสี่ด้าน ซึ่งในตำนานมีการกล่าวว่า ในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระเถระสามองค์ได้เสด็จจริกไปตามบ้านเมืองต่างๆ จนถึงบ้านลำพการิวัน บ้านลำปางหลวง พระพุทธเจ้าได้ประทับเหนือดอยม่อนน้อย มีชาวละคนหนึ่งชื่อละวะไอ้กร เกิดความเลื่อมใส ได้นำน้ำผึ้งบรรจุกระดอกไม้พังมะพร้าวและมะตูมมาถวายพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ได้ฉันน้ำผึ้งแล้วทิ้งกระดอกไม้พังไปทางทิศเหนือ แล้วทรงพยากรณ์ว่า สถานที่แห่งนี้ต่อไปจะมีชื่อว่าลำพกับพนคร แล้วได้ทรงลูบพระเศียรได้พระเกศามาหนึ่งเส้นมอบให้แก่และไอกรผู้นั้น และไอกรได้นำพระเกศานั้นบรรจุในผอบทองคำและใส่ลงในอุโมงค์พร้อมกับถวายแก้ว แหวน เงิน ทอง เป็นเครื่องบูชา แล้วแต่งยนต์ผลัดหรือยนต์หมุน รักษาไว้และถมดินให้เรียบเสมอกัน แล้วก็เป็นพระเจดีย์สูง7 ศอกเหนืออุโมงค์นั้น ในสมัยต่อมาก็ได้มีกษัตริย์เจ้าผู้ครองนครลำปางอีกหลายพระองค์ มาก่อสร้างและบูรณะซ่อมแซม จนกระทั่งเป็นวัดที่มีความงามอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ไปดูวัดต่อไปกันเลยค่ะ 6. วัดอินทขิลสะดือเมือง วัดอินทขิลสะดือเมืองนั้น ได้ประดิษฐานพระพุทธรูปที่สำคัญที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่มาเป็นอย่างช้านาน นั่นก็คือหลวงพ่อขาว ซึ่งเป็นพระพุทธรูปแบบล้านนา มีพระภากิเบิบดุจพระจันทร์ในวันเพ็ญที่เปี่ยมล้นไปด้วยความเมตตา และวัดนี้เดิมที่เป็นวัดหลวงของพระมหากษัตริย์และพุทธศาสนิกที่มีการแวะเวียนกันมากราบไหว้ในสมัยนั้น และอีกอย่างวิหารทรงลานหลังนี้สร้างด้วยไม้ทั้งหลัง และวัดแห่งนี้สร้างขึ้นในสมัยของพญามังราย สร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นที่ประดิษฐานของเสาหลักเมือง หรือเสาอินทขิลซึ่งตามตำนานพื้นเมืองเหนือกล่าวถึงการบูชาเสาอินทขิลไว้ว่า พระอินทร์ได้ประทานให้และในสมัยการสร้างเวียงนพบุรี โดยให้เศรษฐีและเก้าตระกูล และพระฤาษีให้กุมภัณฑ์สองตน เอาเสาอินทขิลใส่สาแหรกหามนำไปประดิษฐานไว้นะแท่นกลางเมืองนพบุรี ให้ชาวเมืองของและสักการะบูชา ก่อนที่จะกลายเป็นเมืองร้างจนกระทั่งมาถึงในรัชสมัยของพญามังราย ซึ่งพระองค์ได้สุบินิมิตไล่ตามกวางเผือกจนมาพบชัยภูมิที่ดี จึงมีดำริจะสร้างเมืองขึ้นใหม่ในพุทธศักราช 1835 แต่ก่อนสร้างเมืองเชียงใหม่พญามังรายได้มาสำรวจพื้นที่บริเวณเมืองนพบุรีที่เป็นเมืองร้าง ในขณะนั้นได้พบซากเสาอินทขิลและรูปกุมภัณฑ์นะที่กลางเมืองนั้น จึงมีบัญชาให้เสนาชื่อสรีกรชัย แต่งเครื่องบรรณาการไปหาพญาและบนดอยสุเทพพญาและจึงแนะนำว่า หากเจ้าพญามังรายจะสร้างเมืองขึ้นใหม่ให้อยู่เย็นเป็นสุขก็ให้บูชากุมภัณฑ์และเสาอินทขิลเมื่อพญามังรายสร้างเมืองนพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่แล้ว จึงโปรดให้ยกรูปกุมภัณฑ์และเสาอินทขิลที่ประดิษฐานในบริเวณสะดือเมืองขึ้นมาเพื่อให้คนสักการะกราบไหว้ตามคำแนะนำของพญาลิและต่อมาจึงได้สร้างวัดขึ้นชื่อว่าวัดอินทขิลแต่เนื่องจากว่าวัดนี้ตั้งอยู่บริเวณสะดือเมือง ชาวบ้านจึงเรียกว่าวัดสะดือเมือง ในตลอดรัชสมัยของพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์มังรายวัดสะดือเมืองได้เจริญรุ่งเรือง ขึ้นโดยลำดับก่อนที่จะเป็นวัดร้างภายหลังล้านนาถูกพม่าเข้าปกครอง จนถึงปีพุทธศักราช 343 พระเจ้ากาวิละปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์เจ้าเจ็ดทน หรือเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่องค์แรก ได้ขับไล่พม่าออกจากดินแดนล้านนาและได้ฟื้นฟูเมืองเชียงใหม่ขึ้น ได้ย้ายเสาอินทขิลจากวัดอินทขิลมาประดิษฐานอยู่ณวัดเจดีย์หลวง พร้อมกับบูรณะฟื้นฟูวัดอินทขิลโดยได้สร้างวิหารโคนมฐานเดิม อัญเชิญพระอุ่นเมือง หลวงพ่อ ขาว มาประดิษฐานเป็นพระประธานในวิหาร เป็นอย่างไรกันบ้างคะ วัดในแต่ละแห่งมีความงดงามและสวยงามไม่แพ้กันเลยใช่ไหม สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของเรามากๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ